คนโสด คนเหงา คนไม่มีแฟน ไม่ต้องน้อยใจ ไปเที่ยวคนเดียวก็ถ่ายรูปสวยได้เหมือนคนมีแฟน สวัสดีค่ะ IT 24 ชั่วโมงเทคโนโลยีใกล้ตัวเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นกับเอิญปานระพีมาแล้วค่ะ ทุกวันนี้แฮชแท็กหนึ่งที่เห็นกันอยู่บ่อยๆ ตามโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Twitter เป็น Facebook หรือว่าเป็น IG ก็คือแฮชแท็กที่เกี่ยวกับความโสดนะคะ แต่เรื่องไม่ได้จบแค่ความโสดสิคะ เพราะว่าเวลาคนโสดคนเหงาไปเที่ยวกันทีเนี่ย จะถ่ายรูปก็แสนลำบาก ไม่ได้มีแฟนมาคอยตามถ่ายรูปให้ เพื่อไม่ให้คนโสดคนเหงาต้องน้อยใจ วันนี้เรามีทิปเทคนิคให้คนโสดไปเที่ยวคนเดียวก็ถ่ายรูปออกมาสวยเหมือนมีแฟนถ่ายให้ได้ ขั้นแรกเลยค่ะ ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนอย่างเช่น กล้องถ่ายรูป ถ้าเป็นกล้องที่มีโหมดการเชื่อมต่อกับมือถือได้เนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามือถือบวกกับแอปของแบรนด์กล้องนั้นๆ ก็จะเปลี่ยนมือถือธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นจอมอนิเตอร์ เหมือนเรากำลังดูภาพอยู่หลังกล้อง แล้วก็เป็นรีโมทในการกดชัตเตอร์ถ่ายรูปได้ด้วยค่ะและก็อุปกรณ์เสริม อันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดของเราเลยนะคะ อย่างเช่น พกขาตั้งกล้อง พกไม้เซลฟี่ หรือว่าที่วางมือถือค่ะ และข้อต่อมาก็เช็คดูนิดนึงนะคะ ถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะมีแอปพลิเคชันมากมายที่ให้เรามาตกแต่งรูปให้ได้สวยอย่างใจ แต่ก็จะดีกว่าไหมถ้าเสื้อผ้าหน้าผมของเรา perfect เพื่อจะได้ให้ได้ภาพที่ออกมาสวยเหมือนนางแบบมืออาชีพ และเรื่องต่อมาค่ะ เรื่องของ location สถานที่ถ่ายทำที่ตั้งกล้อง ด้วยความที่เราไปเที่ยวคนเดียว แล้วก็อยากได้มุมภาพกว้างๆเหมือนกับมีตากล้องส่วนตัวมาถ่ายให้ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาที่ตั้งกล้องให้ดีๆนะคะ ยึดหลักความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญด้วยค่ะ อย่างเช่น จะตั้งขาตั้งกล้องเพื่อถ่ายรูปเราเองก็ต้องดูให้ดีด้วยว่า มีใครมาสะดุดมาเตะขาตั้งกล้องของเราหรือเปล่า บางคนไม่ชอบพกขาตั้งกล้องก็อาจจะหาที่วางมือถือมาใช้วางกล้องก็ได้นะคะและที่สำคัญบางสถานที่ไม่น่าไว้วางใจ ก็อาจจะต้องตัดใจไม่ถ่ายรูปไม่วางกล้องหรือมือถือเพื่อถ่ายภาพ เพราะไม่เช่นนั้น กล้องและมือถือของเราอาจจะโดนโจรขโมยไปก็ได้ ระวังให้ดีนะคะ ข้อต่อมาอันนี้เอิญเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนทำได้และก็ทำได้ดีมากๆด้วย นั่นก็คือหามุมหาโพสที่ใช่สำหรับเราค่ะซ้อมเอาไว้เลยนะคะ จะได้คุ้นชินแล้วก็ไม่เขินกล้องเวลาลงสนามถ่ายภาพจริง เพราะว่าการไปเที่ยวคนเดียวเราก็ต้องยืนแอคท่าถ่ายรูปอยู่คนเดียว นางแบบต้องมั่นใจสุดๆ ท่องเอาไว้ค่ะ เพื่อภาพสวยเพื่อยอดไลค์และมุมที่สาวๆมักจะชอบมากเลยนั่นก็คือ มุม candid หรือว่ามุมเผลอๆที่ตัวนางแบบนายแบบไม่ได้ตั้งใจมองกล้อง มุมนี้ยิ่งอาจจะทำให้รู้สึกว่าเหมือนกับว่าเอ๊ะสาวโสดคนนี้มีใครมาแอบถ่ายรูปให้ด้วยเก๋ๆอันเนี้ยเรียกเรตติ้งได้นักเชียว และอีกหนึ่งวิธีที่คนโสดชอบฉายเดี่ยวเที่ยวคนเดียวใช้ประจำก็คือการถ่ายเซลฟี่นะคะ แต่ถ้าถ่ายเซลฟี่ด้วยกล้องหน้าของมือถือธรรมดาธรรมดาแบบนี้โลกก็คงไม่จำ งั้นมาลองใช้กล้อง 360 องศากดชัตเตอร์เดียวเก็บภาพได้ทุกมุมทุกองศาในจุดๆนั้นดูสิคะ จะม้วนเป็นภาพโลกกลมๆก็ทำได้ อยากได้มุมไหนก็กดแคปไปเลยค่ะ หรืออยากให้เพื่อนๆใน Facebook มีโมเมนต์เหมือนมาเที่ยวด้วยกันกับเรา ก็แชร์ภาพแบบ 360 องศาลงไปได้เลย ให้หมุนหมุนเลื่อนเลื่อนดูได้รอบตัว เหมือนกับไปอยู่ตรงนั้นกับเราเลยล่ะค่ะ ถือได้ว่าเป็นไอเดียเก๋ๆในการถ่ายภาพ ถึงจะเหงา แต่ภาพถ่ายและความรู้สึกดีๆ เราต้องเก็บบันทึกไว้ค่ะ ทิปเทคนิคถ่ายภาพแบบนี้จะคนโสดคนมีคู่ก็ใช้ได้ค่ะ เดินทางไปไหนคนเดียวก็ลองนำไปใช้กันดูนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องราวดีๆ ให้อ่านแล้วก็แชร์กันต่อได้ทาง it24hrs.com คืนนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ